สวัสดีครับพี่ดอมครับ
สวัสดีครับ
ก่อนจะได้ถ่ายทำนะ คนมุงรถคันนี้มาก
เพราะอะไรเพราะว่านี่คือ the new C Class นี่คือ C Class รุ่นใหม่เลยนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
ในรหัส ดับเบิลยู สองศูนย์หก เนี่ยคือ generation ที่ หก ละของ C Class
ครับอ่า
แล้วตัวนี้ถามว่าทำไมคนถึงสนใจ
อ่า
เพราะว่าจริง ๆ แล้วถ้าดูรูปลักษณ์ภายนอกหรือแม้แต่ไฟท้ายเนี่ย
ใช่
มันคือ Baby S Class แล้ว
อ่า
คือมันเหมือนมันเหมือน S Class ทุกอย่าง
ใช่ฮะ
แม้แต่ว่าตัวภายในไอ้จอคอนโซลกลางเองเนี่ย
ครับ
มันก็คือ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เจ็ด ที่เป็น generation ที่ สอง ก็คือเหมือนกับ S Class เลยก็คือเป็น
อืม ครับ
S Class ย่อส่วนลงมาเลย
อ่าฮะอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็จะให้ความสนใจมากว่า
อืม
เฮ้ย ยังไงแล้วมาเปิดตัวตัวนี้นี่คือ
ฮะ
เรานำรถคันนี้มาเนี่ยเป็นรถประกอบนอกทั้งคันนะครับ
ครับ
ซึ่งเอามาจัดแสดงเฉยๆ
อ่าฮะ
เพราะรถที่จะขายคือรถที่จะประกอบในประเทศไทยเลย
อ๋ออ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคนก็มาดูก่อน แต่นี้สิ่งที่มันไม่เหมือนก็คือ
ครับ อืม
ออปชันที่จะขายในเมืองไทยอ่ะเยอะกว่านี้อีก
ครับ
เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ commitment ของ Mercedes-Benz ทั้งโลก
ในแง่ไหน
ในแง่ที่ว่า C-Class ใหม่คือรถยนต์ที่เรานำเอาไอ้ตัวแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยเข้ามาใส่ในเครื่องยนต์
โอ้
ดีเซล
โอ้
หมายความว่าอะไร
อา
มันคือ commitment ของบริษัทที่บอกว่าต่อไปนี้รถทุกรุ่นของ
อา
Mercedes-Benz เนี่ย
อะฮะ
จะนำเทคโนโลยีไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวด้วยเสมอ
อา
ตัวนี้ถึงจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล
ครับ
แต่จะมีแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ที่ช่วยให้สามารถ gliding ไปได้เหมือนรถไฮบริด
โอ้โฮอย่างงั้นเลย
นั่นหมายความว่าความประหยัดของมันเนี่ยไปได้ถึง
อื้อฮือ
ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร
จากเดิมที่ว่าประหยัดจากด้วยเครื่องดีเซลแล้วนะ
ครับ
ยังใส่ตัวนี้เข้าไปอีก
ไปได้ถึงใส่ตัวนี้เข้าไปอีกนะครับสามารถที่จะติดต่อผ่านมือถือแล้วสั่งให้เปิดแอร์ทิ้งไว้ก่อนได้เหมือนรถไฮบริด
โอ้โฮ อา ไอ้ยา
เหมือนรถ plug-in นะครับเพราะนั่นคือสิ่งที่
อะฮะๆอือฮึ
เราบอกเสมอว่าไม่ต้องไปเถียงกันว่าโลกจะเปลี่ยนไปทางเป็นเทคโนโลยีไฟฟ้าไหม
อืม อือฮึแต่
เปลี่ยนเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ มันเปลี่ยนแน่
อา
ซึ่งตอนนี้ยืนยันว่าเร็วมากแน่ๆครับ
อะฮะ มาแน่
มาแน่ครับ
ครับ
จริงๆเป็นความลับของบริษัทแหละว่า
ครับอะฮะ
เราไม่สามารถพูด Product ในอนาคตได้
ใช่
แต่ทุกคนถามบอกแล้วอ่ะพี่ดอม
<chuckles>
เปิดตัวตรงเนี้ยดีเซล
อา อา
งานปลายปีสงสัยเปิด plug-in มั้ง
นั่นสิครับคำตอบคือ
ก็ผมจะไปบอกว่าไม่จริงก็ไปไหนเดี๋ยวก็บาปกรรมอีก เพราะทุกคนก็เห็นมาตั้งแต่
<laughs> ใช่
S Class อ่ะเราเปิดด้วย
ถูก
สามห้าศูนย์ ดี ก่อน
ใช่
เสร็จแล้วอ่ะเนี่ยเรามีตัว plug-in hybrid แล้ว
อืม
มันก็คือในหลุมนี้แหละ
อะฮะ อืม
แต่ผมไม่ได้บอกนะ ว่าจะมี
<laughs> ครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวคอยติดตามมันต่อไป
ครับ คอยติดตามกันไปนะครับ
ครับอางั้นความสวยงามด้วยเทคโนโลยีและสิ่งที่เห็นเอาแค่เฉพาะมด้านนอกเนี่ยนะครับ
ฮะ
ราคาที่ให้คือเท่าไรครับ
ราคาที่ให้เนี่ยเริ่มต้นในรุ่น Avantgarde เนี่ยที่
อืม
สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น
ครับ
นะครับ กับตัว เอ เอ็ม จี แบบนี้เลยเนี่ย
อะฮะ
สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น
มันขึ้นอยู่ว่าความชอบแบบไหนแล้วทีเนี้ย
ชอบแล้วว่าชอบแบบไหนชอบในลักษณะการตกแต่งที่จะต้องบอกโอ้ยดูสปอร์ตมากเลย
อ่า
หรือจะดูให้มันเรียบหรู
อืม
นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแล้ว
ฮะ ครับ
มันคงไม่ได้ treat ว่าเป็น
อ่า
entry กับตัวท็อปอะไรไม่หรอกมันเป็นเป็นความชอบแล้ว มันน่าจะเป็นความชอบมากกว่า
อ่า แต่อย่างที่เห็นคนมามุงเดอมุงมุงดูกันเยอะมากนี่ถือว่าเหนือความคาดหมายไหม
ฮะ ถามว่าเหนือความคาดหมายไว้ไม่เหนือความคาดหมายเพราะเอาจริงๆแล้วหลักๆรถที่เราขายเนี่ย
อ่า ครับ
หลักๆเลยก็คือ C Class E Class S Class นี่แหละที่เป็นตัวที่เป็นหลักๆที่ทำตลาดของเบนซ์ทั้งโลก
ใช่ อ่าฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นพอมันเปลี่ยนโฉมทีเนี่ยคนก็จะต้อง
อ่าฮะ อืม
รู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันยังไงกันน่าเลยครับ
อืม อืม ครับรุ่นนี้ถ้าประกอบในไทยพร้อมจะส่งมอบให้ลูกค้าเมื่อไหร่ครับ
คิดว่าน่าจะประมาณเดือนมิถุนา
โอ้มิถุนาก็ได้รถแล้ว อ่า
ครับผมก็กลับมาจากสงกรานต์ก็เตรียมเอกสงเอกสารให้เรียบร้อยก็น่าจะรอรับรถกันได้
แต่ว่าพี่ดอมไม่ใช่แค่เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นที่เป็นไฮไลท์
ฮะ
มาในรหัสเดียวกันเหมือนกันแต่มันมีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบคันในโลก
ครับ
มันคือคันไหน
คือจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัว portfolio ของ Mercedes-Benz เนี่ยมันเปลี่ยนไป
อืมอ่าฮะ
เปลี่ยนไปคือเจ้าตัว C-Class ที่บอกว่า สองศูนย์หก เนี่ย
ใช่
จะไม่มีรถยนต์ที่เป็นคูเป้อีกแล้ว
อ๋อ
จะมีเวอร์ชันที่เป็นซีดานกับเวอร์ชันที่เป็น Estate
ครับ
เป็น Station Wagon
เท่านั้น
เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าคันด้านหลังนั้น C-Class Coupe นั้น
ฮะฮะ อืม
ยังเป็นรหัส สองศูนย์ห้า แต่ว่าจะเป็น สองศูนย์ห้า ที่เป็นคูเป้
อืม
สุดท้ายแล้ว ทั้งโลกจะไม่มีแล้ว C-Class Coupe ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกต่อไป
ครับ
คุณดอมจะพาผมไปดูไอ้ร้อยร้อยยี่สิบคันในโลก
ใช่ร้อยยี่สิบ คันที่มีอยู่ก็คือคันนี้เลย
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
โอ
เป็น C-Class Coupe ซึ่งจะไม่มีอีกแล้วครับพี่เด่นคือไม่มีละ
้ ครับฮะ ฮะ
คือหยุดละ C-Class จะไม่มีคูเป้ละ
ฮะ ฮะ
นี่คือ C-Class Coupe ตัวสุดท้ายในโลกละ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเราได้รับอนุมัติจาก
อืม
เอเอ็ม
อ่า
จี ให้สามารถประกอบรุ่น Special Edition เนี่ย
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน
อ่า
ซึ่งตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้ว
เอาเป็นคนซื้อแล้วเหรอฮะหนึ่งคัน
เปล่าครับ ผมมาเป็น พี อาร์ ผมเลยไปทำ demo คันหนึ่ง
โอ้เลยมันต้อง
เหลือร้อยสิบเก้า แล้วนะ
เหลือร้อยสิบเก้า
อ่า เหลือ หนึ่งร้อยสิบเก้า
โอ้ครับฮะนี่นี่นี่คือความพิเศษของรุ่นนี้อย่างที่คุณดาวบอกไปว่า
แล้วนะ ครับ
no more ไม่มีอีกแล้วสำหรับ
ครับ
C ที่เป็นดีเซลแบบคูเป้
เป็นเป็นอันนี้เป็นเครื่องเบนซิน
นี่คือเบนซินฮะ
สามร้อยเก้าสิบ ม้า
ครับฮะ
นะครับ เป็นครั้งแรกที่เราประกอบรถที่เป็นสีด้านนี้ในประเทศไทย
นั่นน่ะสิไม่เคยเห็นสีนี้เลยนะครับนะ
ครับอันนี้เป็นสีพิเศษเลยนะครับแล้วก็ออปชันที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นล้อเป็นพวงมาลัย
อ่าฮะ อืม ครับ
เป็นท่อไอเสียทุกอย่างนี้คือเทียบเท่ากับตัวท็อปของ
อ่าฮะ
เอ เอ็ม จี เลย
โอ้โหฮะ
นะครับ เรียกว่าอันนี้สุดมาก อันนี้คือต้องเก็บละ
อืม อ่าฮะ
ครับ
ถามตรงๆอะทำไมเขาถึงให้เราให้สิทธิ์เราขนาดนั้นในการสร้าง privilege พิเศษสำหรับรุ่นนี้
จริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ถือว่าเป็นประเทศที่อยู่ในสายตาของ headquarter เลยนะ
โอ้เหรอ
เพราะเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์ Mercedes-Benz มายาวนานมากนอกเยอรมัน
ใช่
เราเป็นประเทศแรก ๆ ในเอเชียที่เขาอนุญาตให้ผลิต เอ เอ็ม จี
อ๋อฮะ
นอกอัลฟาทบัตนอกเมืองที่ผลิต
ครับ
เอ เอ็ม จีนะครับ
นอกเมืองฮะ
เราเป็นหนึ่งในหก
อืม
โรงงานที่ประกอบแบตเตอรี่ให้
อืม โอ้โในโลกเลย
ในโลก ซึ่งถามบอกว่าแล้วเราจะเป็นโรงงานที่ประกอบรถยนต์ไฟฟ้า
อา
อี คิว เอส
อืม
ที่แรกๆนอกเยอรมัน
โอ้โฮ
คือนอกเยอรมันเนี่ยจะมีเราแล้วก็มีจีนอ่ะ ซึ่งถามจีนมันโอ้โห
นะที่รู้อยู่อืม
มัน ใหญ่มากแล้วอ่ะกับประเทศของเราเนี่ยถือว่าจริงๆแล้วเราต้องภูมิใจในฐานะคนไทยที่เขา
ใช่ อะฮะ ครับอืม
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องของตลาดแรงงานถูก
อะฮะ
แต่มันเป็นเรื่องของแรงงานที่มีฝีมือละ
อะฮะ
ซึ่งเราควรจะพราวว่าเฮ้ย
อืม
แรงงานของเรามันคือแบบ
อา อืม
คุณภาพอ่ะเขาถึงได้อนุมัติให้เราผลิตทุกอย่างในประเทศได้
ซึ่งก็เป็นแรงงานและฝีมือระดับ World Class ที่คนไทยตอนนี้มาถึงจุดนี้แล้วนะมีสีเดียวเหรอครับสำหรับรุ่นพิเศษรุ่นนี้
ใช่ ครับ ตัวนี้เนี่ยมีสีเทาตัวนี้แล้วก็มีสีแดง
อา อ๋อแดงด้วย
สีขาว
ขาวด้วยอืม
สีน้ำเงิน
สี่สีเนี่ยร้อยสิบเก้าคัน
ครับผม
แล้วต้องก็ต้องแย่งกันล่ะทีเนี้ยถูกไหม
อ่าเราก็จะ allocate ไปให้แต่ละ dealer
อา ครับ
แล้วแต่ละคันจะมีกล่องเป็น box
ฮะ
ใส่กุญแจมี running number ให้
อืม โอ้ครับอะฮะ
นะครับในแต่ละ dealer เนี่ยเขามีการจับฉลากกันไปแล้ว
อะฮะ
ว่าอ่า dealer กอไก่ได้
อาอา
เลข สี่สิบสามอันนี้ได้เลข
ครับ อืม
สิบสอง สิบเอ็ด
อืม
เก้าเก้า แปดแปด เจ็ดเจ็ดอะไรก็ได้ไปแล้ว
โอ้ เรียบร้อยอืม
เรียบร้อยไปแล้วก็ไปสืบหากันเอาใน
ครับ <laughs> ดีลเลอร์ไหนแล้วแต่
dealer เอ เอ็ม จีของเราครับผม
ครับนะด้วยราคาที่ตั้งพิเศษแค่ไหน
ด้วยราคาที่ตั้งนี่คืออยู่ที่ สี่ล้านห้า สี่ล้านหก ประมาณนั้นนะครับ เพราะสีพิเศษก็จะเพิ่มมาแสนหนึ่ง
อืม ครับ Mercedes-Benz มีไฮไลท์ที่เด่นๆอย่างเงี้ยและภายในสิทธิพิเศษที่จำกัดมากใครไม่มาถือว่าไงฮะ
พลาดสิครับ
โอ้เหรอฮะ
เพราะอย่างเนี้ยอย่างตัวเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คัน ผมเชื่อว่า
อา
ไม่น่าจะเหลือไปเกินมอเตอร์โชว์นะ
หมดเลย
ผมว่าน่าจะหมดแล้วนะ
โอ้โฮ
ไม่ได้ว่าตัดมาทำ demo เพิ่มนะ แต่ว่าลูกค้า
อา <laughs> ครับ
ลูกค้าน่าจะสนใจกันเยอะ
เออ อะฮะซึ่งถือว่าจบแล้วหมดแล้วไม่มีอีกแล้ว
นะครับ ไม่มีอีกแล้วครับครับ
จะมาขออ้อนวอนยังไม่มีเด็ดขาด
ไม่มีอีกแล้วครับ
โอ้โฮเหลือเชื่อนะท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกจุดนี้ที่ว่าทำไมวันนี้ผมถึงพาทุกท่านเนี่ยมาสัมผัสกับเขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์พิเศษที่สุดที่ Mercedes-Benz มอบให้กับคนไทย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นของ C สองตัวนี้ที่เห็นอยู่นะครับและยังมีอีกหลายรุ่นที่อยู่ภายในบูธของเราถูกไหมฮะ
ยังมีรถไฟฟ้าอีกเยอะแยะครับผม
อาใช่ถูกไหมฮะครับเพราะฉะนั้นสนใจมาได้ตลอดเวลาที่บูธของ
ไปดูกัน
Mercedes-Benz Thailand ที่นี่นะครับ